สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการ KTFC Man of the Match ครับเรามาสัมภาษณ์ครับชัยพัฒน์ครับได้รับคะแนนโหวตจากแฟนคลับให้เป็น Man of the Match ครับประจำเกมประจำสัปดาห์ครับสวัสดีครับชัยพัฒน์
นะครับ
ครับผมก็สัปดาห์นี้เนี่ยแมตช์ที่ผ่านมาเราได้สามแต้มคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่แฟนคลับโหวตให้หรือเปล่า
ก็ส่วนตัวผมก็ผมยังว่าผมยังเล่นไม่ไม่ได้เท่ามาตรฐานนะครับ ยังคิดว่ายังดีได้กว่านี้ครับ แต่ว่าก็คือโอเคก็คือชนะก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะครับ
ผมอัปเดตอาการบาดเจ็บของตัวเองนิดนึงครับว่ามีอาการบาดเจ็บยังไงแล้วก็ตอนนี้ใกล้หายอะไรยัง
ก็หลักๆก็เรื่องเรื่องเข่าคงไม่มีปัญหาครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องหลังกับเรื่องที่โดนอาทิตย์ที่เจอกับเพชรบุรีอะครับ ก็คือเป็นต้นขาตรงนี้ก็ตรงเรื่องต้นขาก็ยังมีอยู่สักนิดหน่อยครับ ก็สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่เหลืออยู่นอกนั้นก็
ครับ
ไม่มีอะไรครับ
อยากให้ก๊อตช่วยเล่าสองเหตุการณ์สำคัญของก๊อตในเกมนั้นครับลูกที่อาลีจ่ายบอลให้แล้วก็แปโล่งๆแต่ไม่ได้ประตูกับลูกฟรีคิกซึ่งค่อนข้างยากกว่าแต่ทำได้ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆจริงๆลูกที่ที่ผมยิงออกไปในลูกนั้นคือคือมันโทษใครไม่ได้คือผมลูกนั้นต้องสกอร์อย่างเดียวครับ แต่ทีนี้พลาดไปเพราะว่าคือผมก็วิ่งไปทีนี้มันสองจิตสองใจครับว่าจะจะหลังเท้าหรือว่าจะจะแปรทีนี้พอถึงเวลานั้นผมไปเลือกที่จะแปรมันทำให้มันออกไปครับ ผมก็ลูกนั้นก็คือผมผมรับผิดคนเดียวครับ แต่ส่วนเรื่องลูกฟรีคิกนี่คือจริง ๆ คือผมตั้งใจแล้วว่า ถ้าลูกนั้นไม่เข้านี่ผมก็จะออกแล้ว เพราะว่ามันตะคริวมันขึ้นแล้ว แต่ว่าคือผมยังมั่นใจอยู่ว่าเอ้ยลูกเนี้ย
อืม
ผมอยากจะลองยิงดู
ครับ
ทีนี้มันเข้าขึ้นมา ก็เลยผมก็ขอออกเลยเพราะคิดว่าอย่างนั้นอยู่แล้วฮะ
อ่าเพราะตอนยิงเข้าก็ลงไปเจ็บด้วย
ใช่เพราะตะคริวมันต่อได้ประมาณสักสองสามนาทีก่อนที่จะเกิดฟรีคิกตรงนั้นแล้วฮะครับ
อ่ะสุดท้ายก็ช่วงพักเลกสงกรานต์ฝากความสุขถึงแฟนบอลกรุงธนบุรีหน่อยครับ
ก็สงกรานต์นี้ครับก็คือก็ทุกคนเขาก็ไปเที่ยวกันนะครับ ก็ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนก็เอ่อการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ระมัดระวังหน่อยเล่นอะไรก็ให้ให้อยู่ในขอบเขตนะครับ จะได้แบบปลอดภัย
ครับผม
แล้วก็กลับมาดูฟุตบอลต่อ ปีนี้คือมันแน่ครับ บอกให้กรุงธนปีนี้มันจริงมันมันกว่าทุกปีแน่ผมรับประกันครับ
ครับผมนี่ครับเป็นเสียงสัมภาษณ์ของชัยพัฒน์ครับ Man of the Match ประจำสัปดาห์ครับก็ช่วงสงกรานต์ครับขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็กลับมาเชียร์กรุงธนบุรี เอฟ ซี เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ครับผมและชัยพัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ